สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ในช่วงครึ่งปีแรกนี้จะมีอะไรเกิด ขออภัยค่ะ เกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบไพ่เล่าเรื่อง มาดามขออนุญาตชาวราศีธนูและลัคนาธนูทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วง ครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช 2568 เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ สามเหรียญ โอ้ ราศีธนู โชคดีมากเกี่ยวกับเรื่องงานเลยทีเดียวนะคะ ไพ่สามเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่า งานที่ มีความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างโดดเด่น คนเชื่อคนศรัทธาในความโดดเด่นของตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับครอบครัวให้กับตัวคุณได้เลยทีเดียวนะคะ การงานดีการเงินย่อมดีไปด้วย ใบต่อมาได้หนึ่งดาบหนึ่งดาบในที่นี้เขาบอกว่าถึงแม้การงานจะดีก็จริงโดดเด่นเรื่องการงานก็จริง แต่ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ใครที่กำลังคิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงปลายปี ในช่วงหรือว่าช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วเข้ามาถึงกระทั่งต้นปีนี้นะคะ ต้นปี 68 ก็คือเดือนมกราคม เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยเขาบอกอาจจะเจออุปสรรคนะ ต้องเจออุปสรรคต้องทำให้คุณจะต้องอดทนและฝ่าฟันกับอุปสรรค ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ใบต่อมาได้ The Moon The Moon ก็บอกว่ามีความกลัวๆกล้าๆในการที่จะตัดสินใจนะคะ อาจจะตัดสินใจไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่นักสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเคยทำอะไรที่ผิดพลาด กลัวการผิดพลาด กลัวการที่ทำไปแล้วอ่ะ แล้วไม่ประสบความสำเร็จหรือทำไปแล้วเกิดการผิดพลาดขึ้นมา มันก็เลยทำให้คุณตัดสินใจไม่ค่อยดี คิดได้นะ แต่ไม่กล้าตัดสินใจ ดังนั้นในช่วงของครึ่งปีแรกตั้งแต่มกรากุมภาเนี่ย ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูอาจจะต้องมีที่ปรึกษานะ มีที่ปรึกษาที่ดี เพราะฉะนั้นน่ะ การที่จะมีที่ปรึกษาเราจะต้องดูด้วยว่าเป็นคนที่ไว้วางใจได้ ปรารถนาดีกับเราจริงๆ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่อิจฉาเรา นั่นจะส่งผลเสียให้กับตัวเรานะคะ ใบต่อมาบอกถึง The Sun The Sun คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีเกณฑ์ต้องได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในช่วงต้นปี ต้นปี 68 แน่ๆสำหรับชาวราศีธนูนะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ ออกไปศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำแล้วคุณก็จะพยายามที่จะต้องทำให้ได้ แต่การทำของคุณเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ขี้เบื่อ เบื่ออะไรง่าย เพราะฉะนั้นจะต้องอดทนกับความขี้เบื่อนะ เมื่อลงทุนทำไปแล้วหรือลงมือทำไปแล้ว ถ้าคุณเบื่อเนี่ยมันก็หมายถึงว่าคุณอาจจะทิ้งอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะถามว่าทำสำเร็จไหมมีโอกาสทำสำเร็จ เพียงแต่ว่ามันยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ลงมือทำอ่ะมันอาจจะกลัวๆกล้าๆว่าเอ้ยทำแล้วมันจะดีจริงเปล่า แค่ลงมือทำมันก็เริ่มเจออุปสรรคแล้ว แต่ถ้าทำไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ไพ่ใบต่อมา Chariot Chariot เนี่ยปัญหาต่างๆมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวคุณเอง โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพาใคร แต่ว่าเวลาที่ มีปัญหาจริงๆ ถ้าคิดจะพึ่งพา มันก็หาคนที่พึ่งพาไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีธนูมักจะต้องพึ่งตัวเองซะมากกว่า แต่มีแต่คนอื่นมาพึ่งพาคุณนะ เพราะเขาจะมองว่าคุณเป็นคนเก่งไง ไพ่ใบต่อมาบอกว่า ได้ไพ่ Devil Devil ก็บอกว่า ในช่วง <coughs> มกรากุมภาอาจจะเป็นช่วงของการเริ่มต้น แต่พอย่างเข้ามีนาปุ๊บเนี่ย มันเป็นหมายถึงการที่เรียกว่าเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่จะทำแล้วนะ อาจจะทำอะไรแบบเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายกับสิ่งที่จะลงมือทำเพราะเป็นงานที่คุณ เขาเรียกว่าท้าทายความสามารถ หรืออาจจะเป็นงานที่เราคิดว่าเราตั้งใจที่จะทำให้มันดีคนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้ไพ่ใบต่อมาบอกถึง5ดาบ คุณมีความโดดเด่นนะ คุณมีความเก่ง คุณมีความสามารถ แต่ความโดดเด่น ความเก่ง ความสามารถของคุณเนี่ย จะส่งผลทำให้คุณทำได้และประสบความสำเร็จ แต่ห้ามพูดห้ามบอกให้ใครรู้นะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว บางคนก็อาจจะมองว่าอุ้ยมันทำไปมันก็ยังไม่สำเร็จหรอก ให้เขาคิดของเขาไป เราไม่ต้องพูดไม่ต้องอวด เพราะว่ามันจะสำเร็จ แต่ถ้าเราไปพูดไปอวดว่าโอ๊ยสำเร็จแล้วทำได้แล้ว เนี่ยตอนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าคุณพูดปุ๊บ คุณจะเจอคนอิจฉาคุณ เพราะไพ่5ดาบติดกับไพ่ Devil คนที่อิจฉาคุณเนี่ยเขากัดไม่ปล่อยนะ เขาจะเอาจนคุณแย่ไปเลย เขาจะไปยุให้คนเกลียดคุณนะคะ ไปยุแย่ให้คนเกลียดคุณ ไปยุแย่ให้คนมาแข่งกับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพูดห้ามบอก ให้เขารู้ของเขาเองจะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเราไปพูดไปบอกแล้วรู้จากปากเรา เราจะถูกกลั่นแกล้ง Magic ได้ไพ่ Magician ไพ่ดีจริงๆนะสำหรับชาวราศีธนู ได้ไพ่ Magician เกี่ยวกับเรื่องการงานในที่นี้เขาบอกว่างานประสบความสำเร็จแน่นอน เป็นงานที่อาจจะเขาเรียกว่า คุณต้องไปศึกษาต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม หรืออาจจะศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามา แต่เป็นการศึกษาเรียนรู้ที่คุณเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วสามารถทำได้นะคะ Magician บอกถึงความสำเร็จที่คุณทำอาจจะต้องมีการพูด การคุย การโน้มน้าว ไม่ว่าจะเป็นการพูดการคุยการโน้มน้าวคุณก็เก่ง และ Magician ยังมาติดกับไพ่อัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าคุณไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ ไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้านแน่นอนในช่วงต้นปี คุณมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆ และเดินทางมากที่สุดในช่วงเดือน มีนาเมษา จะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปไปมามาเกี่ยวกับธุรกิจของคุณอยู่ตลอดเวลา ไพ่ใบต่อมาได้ 9ไม้เท้า 9ไม้เท้าในที่เนี้ย มีศัตรูเยอะนะ ต้องบอกก่อนนะ มีศัตรูคู่แข่งเยอะนะ มีคนหมั่นไส้นะ มีคนไม่ค่อยชอบแล้วนะ แล้วคนที่คิดว่าจะช่วยเหลือได้หรือพึ่งพาได้ ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้ ไม่มีใครที่คุณจะพึ่งพาได้ พึ่งพาได้แค่เพียงน้อยนิด พึ่งพาตัวเองเป็นดีที่สุด 9ไม้เท้าติดกับ Chariot นั่นหมายถึงการที่เรียกว่าต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้องพึ่งพาตัวเอง มีศัตรูมีคู่แข่ง หรือไม่ก็ต้องระมัดระวังว่าอย่าให้ใครเข้าถึงเรา อย่าให้ใครเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะต้องสร้างกำแพงกับตัวเองสักนิดนึง ไม่ให้คนเข้าถึงง่ายๆ ไม่งั้นน่ะ อาจจะมีคนมาล้วงความลับเราก็ได้นะคะ ในสิ่งที่เราทำ ใบต่อมาได้ The Fool The Fool เขาบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะในช่วงของเดือน <coughs> พฤษภามิถุนาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าทำอะไรแบบสุ่มเสี่ยงทำอะไรที่ท้าทายความสามารถทำอะไรที่แบบว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าใช้ชีวิตแบบล้านลาก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะ อาจจะเป็นช่วงของการพักร้อน อาจจะเป็นช่วงของการไปเที่ยวก็ได้สำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกสักอย่างละในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาแต่ถามว่าเริ่มต้น เป็นงานแบบไหนงานที่คุณอาจจะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะหรือใครที่ตกงานอยู่นะคะสำหรับใครที่ตกงานอยู่ในช่วงเดือนพฤษภามิถุนามีเกณฑ์ของการที่จะไปสมัครงานแล้วได้งานแต่ยังไม่ได้เป็นงานประจำแค่เป็นการทดลองทำงานเป็นการทดลองงานก่อนถ้าผ่านโปรก็จะได้เป็นประจำถ้าไม่ผ่านโปรก็อาจที่จะไม่ได้ทำประจำแต่ทีนี้ The Fool มันมาติดกับ1ถ้วยนั่นหมายถึงว่าถ้าใครที่ตกงานอยู่แล้วไปสมัครงานแล้วได้งานแล้วได้เขาเรียกว่าได้ทดลองงานคุณจะได้ผ่านโปรนะคุณต้องมีความกระตือรือร้นนะเพราะว่า The Fool ติดกับ Devil ต้องทำงานแบบเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายนะให้เจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานได้เห็นนะคุณถึงจะได้รับการบรรจุเพราะว่าติดกับ1ถ้วยนั่นหมายถึงความสุขที่คุณจะได้รับแต่ในที่นี้ถ้าเกิดหมายถึงเรื่องการงานการงานที่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกสักอย่างไหมสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงของ เดือนพฤษภามิถุนาเป็นการเริ่มต้นที่มีความสุขอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวก็ได้การเดินทางก็ได้แล้วเป็นงานที่ดูมันสนุกสนานเฮฮาดูมันมีความสุขดูมันแบบว่ามันไม่ใช่งานเครียดนะคะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูน่าจะมีเกณฑ์ของการที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวแล้วดูมันแฮปปี้ดูมันมีความสุขนะคะเป็นการท่องเที่ยวที่แบบว่าทั้ง เป็นการท่องเที่ยวแบบไม่ใช่ ท่องเที่ยวแบบสะดวกสบายนะเป็นแบบสายลุยอ่ะนะคะเป็นสายลุยเป็นพวกวัยรุ่นมากกว่าที่จะเป็นการท่องเที่ยวแบบคนแก่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการท่องเที่ยวที่มีคนไปด้วยแล้วเขารู้สึกมีความสุขเขารู้สึกสนุกเป็นสายลุยแบบกางเต็นท์นอนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่าแบ็ค คือไม่ใช่แบบ ไฮโซนะคะ หรือถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวก็อาจจะหมายถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่อาจจะมีเกณฑ์ของการพักผ่อนพักร้อน หยุด เราอาจที่จะทำงานประสบความสำเร็จมาแล้วและอาจจะเป็นช่วงพฤษภาหรือไม่ก็มิถุนาพฤษภามิถุนาอย่าลืมว่าพฤษภาต้นต้นเดือนเนี่ยเด็กยังปิดเทอมอยู่คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการพาลูกไปพักผ่อนใครที่มีลูกก็พาลูกไปพักผ่อนใครที่มีหลานก็พาหลานไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปสนุกสนานเฮฮากับเด็กนะคะในที่นี้ก็ได้หรือบางทีก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับเด็กก็ได้นะคะ อ่ะใบต่อมาได้ ราชาถ้วยราชาถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าการทำงานของคุณเนี่ยเป็นการทำงานที่มีเกณฑ์ของการที่จะ มั่นคงมากยิ่งขึ้นมีภาวะของความเป็นผู้นำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของชาวราศีธนูต้องรอคอยสักนิดนึงอาจจะยังไม่ใช่ในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะเป็นครึ่งปีหลังนะคะแต่ว่ามีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากความรู้ความสามารถความเก่งของคุณนะคะในช่วงของ พฤษภามิถุนาพฤษภามิถุนาในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์มากๆนะของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นรักใหม่ๆนะคะมีความรักใหม่ๆเข้ามาได้เริ่มต้นรักใหม่ บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ ได้ลูกนะคะอาจจะไปเที่ยวแล้วได้ลูกนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่อยากมีลูกก็จะได้ลูกใครที่อยากจะมีรักใหม่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นรักใหม่จะเจอต้องบอกก่อนนะว่ามันมีเข้ามาให้คุณเลือกหลากหลายเพราะจังหวะที่มีเสน่ห์ของชาวราศีธนูจะเจอคนที่ใช่เป็นคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะเป็นการที่ ทดลองคบยังไม่จริงจังนะคะยังไม่จริงจังยังรักสนุกยังไม่อยากให้มีการผูกพันเกิดขึ้นกับอีกทีหนึ่งก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา อันนี้อาจจะจริงจังและจริงใจกับเราแต่เพียงแต่ว่าต้องดูว่าคุณชอบแบบไหนถ้าคุณชอบคนที่เด็กกว่าคุณก็อาจที่จะต้องรอไปเถอะเขาจะไม่มีคำว่าลงเอยกับเราง่ายๆแต่ถ้าชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันอาจจะอยู่ห่างกันออกไปอย่างสมมติเราอยู่กรุงเทพเขาก็อาจจะอยู่จังหวัดที่มันเป็นเกาะอย่างเช่นอยู่กระบี่อยู่พังงาอยู่ภูเก็ตประมาณอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติที่อยู่จังหวัดที่เป็นเกาะก็ได้ จะเจอกันในช่วงที่ไปปลายครึ่งปีหลังครึ่งปีแรกก็ประมาณพฤษภามิถุนาก็จะมีเข้ามาแต่จะเป็นผู้ใหญ่กว่าอันเนี้ยจะมีความจริงจังและจริงใจมากกว่าขึ้นอยู่กับตัวเราบางคนไม่ชอบอ่ะยังไงฉันก็ไม่ชอบผู้ใหญ่ฉันชอบเด็กกว่าอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะคะใบต่อมาได้ เด็กเหรียญเด็กเหรียญบอกถึงว่า เป็นช่วงพฤษภามิถุนาเนี่ยมีเรื่องหมดไปกับลูกกับหลานนะสำหรับชาวราศีธนูและลัคนาธนูหรืออาจที่จะเป็นช่วงที่สปอยตัวเองใช้เงินเก่ง ถึงแม้จะหาเงินเก่งการงานดีก็จริงนะแต่การเงินเนี่ยไพ่เงินไม่ได้ขึ้นนะ งานของคุณเข้ามาดีจริงงานดีเงินมันก็ต้องดีแต่เป็นช่วงที่เงินดีแต่เก็บเงินไม่อยู่เพราะว่าคุณอาจจะสปอยตัวเองหรืออาจจะสปอยลูกหลานหรืออาจจะเป็นจังหวะที่โรงเรียนเปิดเทอมคุณก็สปอยลูกสปอยหลานไปหมดไปกับเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะคะพาลูกหลานเที่ยวหมดไปกับค่าเทอมได้ หรืออาจที่จะหมดไปกับเรื่อง เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายของตัวเราเองอยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วเป็นคนที่ ฉันได้ช็อปอ่ะฉันมีความสุขอ่ะผู้หญิงผู้ชายอ่ะผู้ชายก็เป็นนะช็อปแล้วมีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะหมดไปกับการช็อปการใช้จ่ายของคุณได้หรือบางคนก็หมดไปกับความรักนะต้องบอกก่อนนะคะว่าบางคนเนี่ยสายเปย์อ่ะหมดไปกับความรักได้ทีนี้ดูไพ่ใบต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะจะ ตัดจบว่าอย่างไรได้เด็กถ้วยโอเด็กถ้วยน่ะเป็นช่วงมีเสน่ห์ของคุณเลยทีเดียวแล้วชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูชอบเด็กชอบกินเด็กนะเพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าเราชอบเด็ก เด็กก็อาจที่จะชอบเที่ยวชอบดื่มชอบเที่ยวชอบลั้นลาเพราะฉะนั้นในจังหวะเรื่องงานถ้าเรามาดูเป็นเรื่องงานเรื่องงานได้เด็กถ้วยเด็กถ้วย ในช่วงของ พฤษภามิถุนาถ้ามีเกณฑ์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถคุณอาจจะสนุกคุณอาจจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแต่ว่ามันอาจจะได้ค่าตอบแทนไม่ได้มากนักมันอาจจะเป็นการที่ได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆหรืออาจที่จะเป็นงานที่ทำแบบเล่นๆมากกว่าถ้าในช่วงของถ้าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูใครที่คิดอยากจะทำอะไรเริ่มต้นทำอะไรในช่วงพฤษภามิถุนาเป็นการทำแบบเล่นๆยังไม่จริงจังนะเพราะว่าถ้าจะทำแบบจริงจังเนี่ยเขาเหมาะมาดามมองว่า ทำแล้วมันแค่ทำแบบเป็นเรื่องราวสนุกสนุกไปซะมากกว่า แต่ถ้าเอาจริงเอาจังแล้วรายได้มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราทำอยู่ก่อนหน้านี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีอะไรเสริมขึ้นมาทำสนุกสนุก ทำแล้วมีความสุขกับสิ่งที่ทำแต่ไม่ได้เป็นรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำนะคะมาดูถึงเรื่องการเงินการงานเราพูดไปแล้วเนาะมาดูถึงเรื่องการเงินกันบ้างการเงินในที่นี้เขาบอกว่าทำงานมากก็ได้เงินมากทำงานน้อยก็ได้เงินน้อยเพราะมันเป็นจังหวะของการที่เรียกว่าการงานค่อนข้างดีแต่ต้องระวังว่ามันเป็นช่วงมีเสน่ห์นะมันเริ่มมีเสน่ห์มาตั้งแต่เดือน ตั้งแต่มกรากุมภาก็เริ่มมีเสน่ห์มาแล้วนะเพราะฉะนั้นนะมันจะมาชัดเจนในช่วงเดือนมีนา เดือนมีนาในที่นี้มันก็อาจจะหมดไปกับเรื่องอะไรหมดไปกับเรื่องความรักหมดไปกับเรื่องสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบอยากได้อะไรก็จะซื้อแล้วซื้อชิ้นเดียวไม่เป็นต้องซื้อเป็นคู่เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยจะทำให้เราหมดไปกับมันเก็บเงินไม่อยู่สปอยตัวเองสปอยลูกหลานหมดไปกับการเรียน หมดไปกับเรื่อง การเรียนก็ได้นะคะเป็นช่วงเปิดเทอม ของเด็กนะคะในช่วงปิดเทอมต้องบอกก่อนว่า มกรากุมภาเนี่ยเป็นช่วงของการที่เรียกว่าจะสอบแล้วจะปิดเทอมมีนาปิดเทอมแล้วเราอาจที่จะไม่ได้หมดเงินทองเกี่ยวกับตรงนั้นแต่พอย่างเข้าเมษามันก็จะมีการเรียนซัมเมอร์เกิดขึ้นมันก็จะต้องมีเรื่องใช้จ่ายหมดเปลืองออกไปนะคะ พอพฤษภามิถุนาพฤษภามิถุนารายจ่ายจะหมดไปกับเรื่องอะไรรายจ่ายหมดไปกับเรื่องการไปกินไปดื่มไปเที่ยว ไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูง ใช้ชีวิตให้มีความสุข spoil ตัวเอง spoil ลูกหลานมันจึงทำให้รายได้ที่เข้ามาเก็บไม่อยู่นะคะหมดไปกับลูกกับหลานหมดไปกับคนที่เรารักหมดไปกับตัวเราเอง แต่เรียกว่าไม่ได้เป็นหนี้ใครนะยังมีความสุขอยู่นะเงินผ่านมือตลอดนะคะ ไม่ได้ไปเดือดร้อนเอาเงินเก่าออกมาใช้ต้องพูดแบบนี้ การงานการเงินไปแล้วเนอะมาดูเรื่องความรักสำหรับคนโสดคนโสดเขาบอกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาทีนี้คนเข้ามาเนี่ยอาจจะพบ ต้องบอกว่าคุณอาจจะเจอคนที่ขี้หึงขี้หวงนะเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ขี้หึงขี้หวงเป็นคนรักแรงเกลียดแรงเพราะฉะนั้นน่ะต้องระมัดระวังนะถ้าเกิดว่าเราอ่ะไปพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาแล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าคิดจะเปลี่ยนใจเขาอาจที่จะลงมือลงไม้หรือฆ่าเราได้นะเพราะคุณจะเจอคนที่รักแรงเกลียดแรง แต่ถ้าเกิดว่าในต้องบอกว่าคุณจะเจอคนรักแรงเกลียดแรงในช่วงปลายปลายกุมภาหรืออาจจะเจอกันมาตั้งแต่ตอนช่วง วาเลนไทน์แล้วก็ได้นะคะกุมภา แต่จะมาแสดงการหึงการหวงในช่วงเดือนมีนาเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะยับยั้งชั่งใจไว้แค่พูดแค่คุยไม่แสดง ความชัดเจนว่าเราจะคบเขาเราจะชอบเขา เก็บไว้ดูนานๆก่อน เราสามารถที่จะ เจอคนอื่นเจอคนใหม่ที่ดีกว่านั้นก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเอ้ยคนนี้ดีเขาเป็นคนขยันเขามีความกระตือรือร้นฉันชอบคนนี้ถ้าชอบคนนี้เขาจะขี้หึงขี้หวงจะคอยโทรจี้โทรจิกโทรตามรักแรงเกลียดแรงจะทำให้เกลียดเขาเกลียดมากนะคะ แต่ถ้ามาช่วงเดือนพฤษภามิถุนาคุณจะเจอทั้งคนที่แก่กว่าคนที่เด็กกว่าเข้ามาแต่คนที่เด็กกว่าจะรักเขาเรียกว่ายังรักความเป็นอิสระอยู่ยังไม่จริงจังกับเราแค่คบแค่พูดแค่คุยด้วยเฉยๆ แต่ถ้าเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขามีความจริงจังและจริงใจนะคะอาจที่จะ มีเกณฑ์ที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราแต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณ ว่าคุณจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ถ้าความรักสำหรับคนมีคู่ความรักสำหรับคนมีคู่มีเกณฑ์นะคะอยากมีลูกก็มีเกณฑ์จะได้ลูก ช่วงนี้เป็นช่วงขี้หึงขี้หวงนะสำหรับคู่ครองของคุณ ดังนั้นอย่าทำอะไรให้คู่ครองรู้สึกว่าเอ้ยกำลังนอกใจหรือเปล่าเอ้ยกำลังแอบคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าหรืออีกมุมหนึ่งชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่คุณน่ะขี้หึงขี้หวง กลัวคนที่จะมาแย่งคนรักของเราไปแล้วเราจะมีความรู้สึกว่า คนรักของเราในช่วงนี้เขาโดดเด่น เขามีความโดดเด่นมันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าจะมีคนมาแย่งไปก็จะมีเกณฑ์ของการหึงหวงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องระวังควบคุมอารมณ์อย่าไปถามจี้ถามจิก ให้ใช้สังเกตเอานะคะถ้ามันเป็นจริงเราค่อยพูดเราค่อยว่า แต่มันก็จะข้ามผ่านไปได้นะปัญหาต่างๆมันก็จะข้ามผ่านไปได้ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีเกณฑ์ของการเลิกลาหย่าร้างเกิดขึ้นไม่มีโดยเฉพาะช่วงเดือนพฤษภามิถุนาคุณจะมีความสุขกันมากนะคะสำหรับชีวิตคู่ใครที่อยากมีลูกก็มีเกณฑ์จะได้ลูกนะแต่ถ้าได้ลูกแล้วถ้ารู้สึกท้องแล้วต้องระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่าเด็กมันอาจที่จะ หนึ่งติดยากสองติดแล้วอาจจะหลุดง่ายเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองหมั่นควบคุมดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะมันจะได้ ต้องให้มันข้ามพ้นสัก3 เดือนไปใครที่ท้องยากใครที่ลูกติดยากหรือลูกติดแล้วหลุดง่ายพ้นสัก3 เดือนไปแล้วนั่นแหละถึงจะปลอดภัยละมาดามเองก็เป็นคนท้องยาก ติดแล้วก็จะหลุดมันเหมือนกับพอเรารู้สึกว่าเราเริ่มท้องปุ๊บเนี่ยเรายังไม่รู้เลยด้วยเราท้องแต่เรารู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้มันถ่วงถ่วง ที่ตรง มดลูกเราที่ตรงช่องคลอดเหมือนมีอะไรสักอย่างจะหลุดออกมา พอไปตรวจอ้าวเราท้อง เราท้องดีตอนนั้นแม่ยังมีชีวิตอยู่แม่เขาพาไปหาหมอจีนแล้วหมอจีนเขาแมะแล้วเขาเอายาจีนให้กิน เขาเอายาจีนให้กิน3เทียบ3เทียบใช่3หรือ4เทียบเนี่ยมาดามจำไม่3เทียบ กินแค่เทียบแรกเองเทียบแรกก็คือห่อแรกอ่ะเขาให้ต้มเช้ากับต้มเย็นห่อเนื้อกินต้มเช้ากับต้มเย็นกินมาดามกินแค่เช้ารอบแรกมันเป็นหัวยาก่อน อาการเนี่ยมันสดชื่นแล้วไอ้ที่เหมือนมันอะไรจะหลุดออกมาเนี่ยมันไม่หลุด มันเหมือนกับหายไปเลย เขาแล้วหมอจีนเขาบอกแล้วว่ากินแล้วเนี่ยเด็กมันจะเคลื่อนขึ้นไปเกาะสูงกว่าเดิมเนี่ยเด็กเกาะต่ำนะจะแท้งนะมันก็จริงแล้วมันก็เคลื่อนขึ้นไปเกาะสูงกว่าเดิมแล้วมาดามก็ได้ลูกสมใจนะคะเพราะเราอยากได้อยู่ ในอันนี้ก็เช่นกันนะต้องระมัดระวังนะคะชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะ ส่วนมาดูถึงเรื่องสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องปวดเอวหลังบ่าไหล่เอวสะโพกต้นขา คือการเป็นออฟฟิศซินโดรมนั่นแหละระวังเกี่ยวกับการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์นะคะการติดเชื้อในกระแสเลือดใครที่เจ็บป่วยอยู่ระมัดระวังการติดเชื้อในกระแสเลือดเกิดขึ้นได้นะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่อง การเดินการเหินด้วยนะคะการเดินการเหินที่มีเกณฑ์ของการที่จะสะดุดหกล้มได้พลัดตกจากที่สูงได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่าข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงหรือข้อเท้าหักเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนที่เดินแบบเดินเร็วๆไม่ค่อยระมัดระวังระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำในร่างกาย บางคนเจ็บป่วยอยู่ระวังมีเกณฑ์ของการน้ำท่วมปอดนะคะหรือมีเกณฑ์ของการน้ำท่วมมดลูกหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการระบบปัสสาวะนะคะใครที่กั้นฉี่กั้นปัสสาวะบ่อยๆอาจจะเป็นปัสสาวะติดขัด ผู้ชายก็ระวังต่อมลูกหมากบวมโตผู้หญิงระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมนในร่างกายใครที่อายุ40 อัพนะคะ40 อัพผู้หญิงเนี่ย40 อัพเริ่มฮอร์โมนแปรปรวนละก้าวเข้าสู่วัยทองมีเกณฑ์ของการฮอร์โมนแปรปรวนเกิดขึ้นนะคะ ไปหาหมอแต่ว่าหมอเขาจะไม่ค่อยให้ยาควบคุมฮอร์โมนนะเพราะมันจะมีผลข้างเคียงกับร่างกายส่วนใหญ่เขาจะให้เรามาควบคุมตัวเราเองดีที่สุดคือสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับสติอยู่กับสมาธิมันจะควบคุม ความอารมณ์เหวี่ยงของเราได้นะคะ ก็นอกนั้นแล้วไม่มีอุบัติเหตุนะไม่มีอุบัติเหตุไม่มี เรื่องเลือดตกยางออกนะคะโชคลาภถามว่ามีไหมมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานแต่โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอยไม่มีนะในช่วงครึ่งปีแรกแต่เรื่องงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องสัตว์สองเท้าอย่างเช่นใครโสดก็จะได้คู่ใครอยากมีลูกก็จะได้ลูกนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox มาได้นะคะ หรือจะ add ไลน์ส่วนตัวมาเลยก็ได้ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ